สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้นะคะยายแมวจะพาเพื่อนๆมาดูต้นส้มโอนะคะส้มโอของยายแมวร้องไห้ค่ะ ที่ว่าส้มโอของยายแมวร้องไห้นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะ ส้มโอ หรือต้นส้มโอของเราร้องไห้นะคะ นั่นก็คือยางของเขานะคะไหลออกมาจากต้นแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วต้นก็เกิดการแห้งๆแบบนี้นะคะ คือเหมือนตายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ อีกฝั่งหรืออีกซีกหนึ่งนะคะ ยังงามอยู่นะคะ เกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากที่ต้นส้มโอของเราขาดน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อราด้วยนะคะ ถึงทำให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะยายแมวจะมารักษาเขานะคะ การรักษาของเขานะคะ ไอ้ส่วนที่ตายไปแล้วแบบนี้นะคะ ก็ยังคงฟื้นไม่ได้นะคะ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ เพียงแต่เราก็จะยับยั้งไม่ให้เขาเป็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือนะคะ ที่ยังสดยังติดอยู่นะคะ ยังที่ไม่ได้รับเชื้อนะคะ ก็จะยังคงอยู่กับเราต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมายับยั้งเชื้อราแล้วก็ ทำให้เขานะคะ ไม่มียางไหลออกมาจากต้นนะคะ ด้วยการนะคะ ป้องกันแล้วก็กำจัดเชื้อราให้เขานะคะ แล้วก็ ให้น้ำเขานะคะ เพราะว่าที่ยางออกนะคะ ขาดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ส่วนน้ำที่เรานำมาลดนะคะ เราก็จะผสมตัวนี้นะคะไตรโคเดอร์มานะคะ ป้องกันยับยั้งเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียให้กับต้นพืชของเรานะคะ เราก็จะลดราดเขานะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็ยับยั้งเชื้อรานะคะ นี่ค่ะ ลดราดไปเลยนะคะ โดยเราผสมนะคะ1ช้อนชานะคะสำหรับผงไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็น้ำเปล่า10 ลิตรนะคะ ลดราดไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปนี้นะคะ เราก็จะบำรุงด้วยน้ำนะคะ อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ไม่งั้นนะคะ เขาก็จะออกมา แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นยางที่ไหลออกมาจากลำต้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เห็นก็ตกใจเลยนะคะ ว่าส้มโอฉันจะต้องตายแน่ๆนะคะ แก้ไขแล้วก็รักษาได้นะคะ ค่ะและตัวที่จะมาช่วยป้องกันยับยั้งเชื้อราอีกตัวของยายแมวจะเป็นปูนขาวนะคะยายแมวก็จะใช้โรยไปให้รอบๆโคนต้นนะคะนี่ค่ะ ป้องกันเชื้อรานะคะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้เหมือนกันนะคะสำหรับปูนขาวนะคะโรยไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ไม่ได้ทาแป้งขอหวยนะคะ โรยปูนขาวนะคะแบบนี้นะคะยับยั้งเชื้อราให้กับเขานะคะนี่ค่ะเป็นการป้องกันแล้วก็รักษาต้นส้มโอนะคะให้อยู่กับเรานะคะให้เขาติดดอกออกผลให้เราได้เก็บกินนะคะเห็นไหมคะต้นนี้นะคะจะต้องรักษาให้ดีเลยนะคะเพราะว่าผลผลิตของเขานะคะหวานมากเลยนะคะ ค่ะเป็นยังไงคะต้นส้มโอของเราร้องไห้นะคะแต่เราสามารถช่วยเขาได้นะคะด้วยการป้องกันแล้วก็ยับยั้งเชื้อราให้กับเขานะคะต่อไปนี้ก็จะให้น้ำเขาบ่อยๆนะคะเขาก็จะไม่เกิดความแห้งแล้วก็ ยางออกแบบนี้ที่ลำต้นนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะบ้านไหนนะคะเจอปัญหาแบบนี้นะคะมียางออกที่ลำต้นต้นไม้หรือต้นพืชของเรานะคะลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะหวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสิ่งไหนดีสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะ